ทันแน่ วันนี้ Easy House ของเรามีภารกิจพิเศษครับ พาบ้านแคปซูลสุดเท่ส่งถึงจังหวัดน่าน พร้อมแล้วไปดูกันว่า กว่าจะถึงมือเจ้าของจะอลังขนาดไหน เริ่มกันด้วยขั้นตอนสุดระทึก ยกบ้านขึ้นรถ ทีมงาน Easy House ของเราทำงานกันอย่างมืออาชีพทุกขั้นตอน แม่นยำ ปลอดภัย และที่สำคัญไม่มีหล่นแน่นอนครับ ออกเดินทางกันต่อ บรรยากาศระหว่างทางนี่ชุ่มฉ่ำสุดๆครับ ฝนโปรยบางๆ กับวิวภูเขาของน่านบอกเลย feel มันได้มาก และนี่เลยครับ ถึงจังหวัดน่านเรียบร้อย ทีมงานไม่รอช้า ลงมือติดตั้งบ้านให้ลูกค้าทันที ทุกหลังของ Easy House ส่งพร้อมประกอบให้ครบ แค่เลือกแบบที่เหลือ Easy House จัดให้ อยากมีบ้านฟังก์ชันครบพร้อมใช้แบบนี้ไหมครับ ติดตามเราได้ที่ Easy House บ้านที่ยกไปได้ทุกที่ พร้อมเริ่มชีวิตใหม่ได้ทุกวัน